สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องยูทูบยายหน่อยอีสานบ้านสวนนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะคะ มื้อนี้ช่วงแลงๆ นะคะเนาะ มื้อนี้วันที่ 19 พฤษภานะคะ 2565 นะคะ มื้อนี้สิพามาจับแมงเม่านะคะ แมงเม่าใหญ่ลงหลายๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้กรมอุตุเพิ่นบอกว่าวันที่ 21 ฮอดวันที่ 23 พฤษภานะคะ ฝนใหญ่นะคะเนาะ ฝนใหญ่สิมาเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สงสัยสิฝนใหญ่อีหลีนะคะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวพาจับแมงเม่าก่อนเด้อนะคะ ค่อยกินบ่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปขั่วนะคะ ไปขั่วนะคะทุกคน เต็มเลยนะคะพี่น้อง นี่สิล่ะ ค่ะ หลายเลยนะคะ ตาสะออนแฮงนะคะ คาดว่าฝนใหญ่ ฝนใหญ่แล้วค่ะ สิมาเนาะนะคะ นี่ ค่ะ เต็มเลยนะคะ เต็มเลย กำไรออกก่อนลูก เต็มเลยนะคะพี่น้อง เต็มหลายเลยนะคะนี่ <coughs> กำไรออกก่อนลูก จะไปเร็ว ก็น้องหมานะคะนี่ น้องหมา กำไร กำไรมาเล่นนำนะคะ น้องหมา โอ้ เต็มเลยนะคะพี่น้อง เอาไปให้ไก่ก็ได้นะคะนี่ ไปให้ไก่ก็ได้นะคะ เต็มเลยนะคะ นะคะทุกคน ค่ะ นี่ค่ะ แมงเม่านะคะ เพิ่น <coughs> แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอาไปอันนั้นตั๊วพี่น้อง เพิ่นเอาไปขั่วเนาะค่ะ ขั่วใส่เกลือจักหน่อยเนาะ กะขั่วสุกแล้ว ก็เอาไปอันนั้น เอาไปตากนะคะพี่น้อง สุกแล้วเพิ่นก็เอาไปตาก <coughs> ตากแห้งนะคะ ก็กินได้นะคะนี่เนาะ บางคนก็เมาเลยค่ะนี่ ก็เคยกินอยู่ค่ะ มันบ่เมาเนาะ น้อยเคยกินอยู่แต่ว่ามันบ่เมาดอกนะคะนี่ แมงเม่า แมงเม่านะคะ แมงเม่าเต็มเลยนะคะพี่น้อง ปวดแฮงนะคะ ปวดแฮง ฝนใหญ่บ่นะคะ ฝนใหญ่สิมาอีกแล้ว คน เดี๋ยวเราสิพาจับแมงเม่าแล้วนะคะ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะนี่ บรรยากาศนะคะ โอ้ย กำไรไปแล้วลูก นี่ค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เป็นตะคั่นเขียวแห้งนะคะ มันบ่ลงถาดเนาะ ค่ะ บ่ลง เอาถาดมาให้ลง มันบ่ลง ที่จริงว่าต้องปิดไฟเนาะ ปิดไฟแล้วก็จับ จี้กันอยู่นะคะนี่ แมงเม่ากินข้าวกองไฟ ค่ะ โอ้ย เต็มตอเลยนะคะพี่น้อง นะคะ กล้องมันเสียไหมคะพี่น้อง กล้องหน้ามันเสียนะคะ โอ้ย กำไรเอ้ย เดี๋ยว มาอีกรอบนะคะพี่น้อง ค่ะ เต็มหูเต็มตาหมดเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ทุกคน เบิ่งเลยค่ะ เห็นบ่นะคะ มื้อนี้ รอบที่สองนะคะ ที่แมงเม่าใหญ่ออกเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะคะว่าฝนอาจจะตกแฮง คือพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกไว้นะคะ ว่าวันที่ 21 ฮอด 23 นี่แหละนะคะ พฤษภานี่แหละเนาะนะคะ อีกสองสามมื้อนะคะพี่น้อง สองสามมื้อนี่แหละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งซะก่อนนะคะ เพราะว่าแมงเม่ามันปกติคันมาหลายปานนี้ ฝนใหญ่คักๆล่ะพี่น้องนะคะ ฝนใหญ่แน่นอนนะคะ จ้ะ อู้ เห็นบ่นะคะนี่ คุณค่ะ เต็มตนเต็มตัวหมดเลยนะคะ พอแล้ว พอแล้วนะคะ ลายหูลายตาเบิดแล้ว เขาในเสื้อได้ผ้าเบิดแล้วนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ นะคะ นี่ได้แบบหลายเลยนะคะนี่ ค่ะ เด้อนะคะ เปิดไฟให้เบิ่งก็ได้นะคะ สามถ้วยได้นะคะ ถ้าบ่เอาไปขั่วก็เอาไปให้ไก่ก็ได้นะคะ พี่น้อง ค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องยูทูบยายหน่อยอีสานบ้านสวนนะคะ โอ้ย เต็มเต็มเต็ม หลายแฮงนะคะพี่น้อง เป็นเด้อนะคะ มื้อนี้อัปเดตให้ชมบรรยากาศนะคะเนาะ แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ